สวัสดีค่ะ พบพ้อกับแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์คือเก่านะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงผัก แปลงผักแป้นนะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญเอา ผักกาดขาวเบามาแซมนะคะ เอามาแซมค่ะพี่น้องค่ะ งามหลายค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ งามสดใสดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห เชื้อราในแปลงผักเราเยอะแยะเลย อาหารมากมายเนาะค่ะ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ที่นี่ก็มาพรวนดินนะคะ มาพรวนดิน ดินหลวม ดินดี เมื่อปุ๋ยเฮามาตกถืกดินดี เขาก็จะมากระจาย เชื้อรานะคะ จะกระจายขึ้น เพิ่มขึ้นให้ได้พืชของเฮาได้กินนะคะ นี่ค่ะ เป็นผักแป้น ผักแป้น ผักกุ้ยช่าย เหมือนอันคนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะ ภาษาอีสานบ้านแม่เพ็ญก็สิเอิ้นว่าผักแป้น คุณพ่อเอาผักชีมาแซมนะคะ ผักชีจีนมาแซม แม่เพ็ญถอนออกต้นหนึ่งค่ะ เอาไปกิน คืออยู่ในนี่สามอย่างเลยนะคะ สามอย่างบวกเลย <laughs> มีผักแป้นนะคะ หลักๆก็คือเป็นแปลงผักแป้นนั่นแหละค่ะ ที่นี่แม่เพ็ญว่า ผักแป้นก็บ่ทันได้ใหญ่ขยายโตมากเท่าใดนะคะ ก็เลยเอาผักกาดขาวเบามาแซมนะคะ มาแซม เดี๋ยวเฮาก็จะถอนไปกินแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้มันว่างแฮงนะคะ มันว่างแฮง แม่เพ็ญเอาผักกาดมาใส่ นี่ค่ะ ผักกาดก็งามกระดีกระดาขึ้น อุ้ย งามหลายพี่น้องค่ะ ผักแป้นก็งาม ตอนนี้กำลังตัดนะคะ ตอนนี้กำลังตัด ให้น้องตัด ตัวก่อนมื้อนั้นแม่เพ็ญตัดไปแล้ว ป่งแล้วนะคะ ป่งแล้ว อันนี้ก็งามนี่ อันนี้เป็นปุ๋ยที่ตกค้างนะคะ เป็นปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในใบนะคะ นี่ งามสดใสมากเลยค่ะ เพราะว่าอาหารอยู่ในนี่มันหลายเนาะค่ะเนาะ อาหารพืช เฮาเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อินทรีย์ 100% ที่แม่เพ็ญเฮ็ดเนาะค่ะ เอามาใส่ ดินหลวม รากพืชก็หากินอาหารได้ง่ายๆนะคะ รากพืชหาอาหารได้ง่าย ก็เฮ็ดให้เขา ขยายตัว แตกราก แตกต้น ขยายใบนะคะ เบิ่งผักแป้นแม่เพ็ญแต่ละต้นนะคะ งามหลายนะคะ นี่ตัดรอบที่สองนะคะ ตัดรอบที่สอง ตอนนี้ ตัดรอบที่สองแล้วนะคะ นี่น้องตัดอยู่ทางนี้ค่ะ เริ่มตัดรอบที่สองนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดขาวเบาแม่เพ็ญก็สิแซมไปเรื่อยๆนะคะ แซมไปแบบว่าที่ว่าตรงใดว่างเฮาก็แซมไปเนาะ แซมไปให้เขาได้ อีกแป๊บหนึ่งเฮาก็ถอนไปกินแล้ว หรือว่าสิเอาไปกินตอนนี้ก็ได้นะคะ เบิ่งผักแป้นแต่ละกอนะคะ พี่น้องคะ ผักแป้นแต่ละกอ เบิ่งเด้อค่ะ งามหลายนะคะ งามมากเลยนะคะ วัชพืชเฮาก็สิย่างเก็บเป็นช่วงๆนะคะ นี่กำลังตัดนะคะ กำลังตัดผักแป้น ตัดเลย นี่ค่ะ การตัดนะคะ ตัวนี้ตัดไปแล้วได้ 2 คืนนะคะ 2 คืนนี่ ป่งขึ้นมาวิดดินแล้วนะคะ นี่เกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมานะคะ วิดดินแล้วเนาะค่ะ ทุกอย่างต้องการอาหารนะคะ แม้แต่ตัวของเฮาเอง ทุกชีวิตต้องการอาหารนะคะ อาหารที่พืชต้องการก็คือจุลินทรีย์นะคะ บ่แม่นปุ๋ยเคมี บ่แม่นยาที่จะมาฉีดให้เขางามนะคะ อันนี้เป็นผักชีจีนที่คุณพ่อมาแซมไว้นำผักแป้นนะคะ นี่เฮาก็สามารถเก็บไปกินได้นะคะ นี่มื้อนี้แม่เพ็ญเฮ็ดเมนูซุปบักเขือนะคะ นี่ค่ะ ผักชีจีนต้นเดียวต้นเดียวนี่ โอ้ย แผ่ขยายมากเลย นี่ก็เป็นกอผักแป้นนะคะ กอผักแป้นป่งออกมา ตรงนี้มีหนอนมาแทะนะคะ นี่ มีหนอนมาแทะแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่เป็นไร ให้เขากินด้วย เขาก็ต้องการอาหารคือกันเนาะ หนอนเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดแล้วก็มีความสุขนะคะ พี่น้องคะ เฮ็ดเกษตรอินทรีย์แสนที่จะมีความสุขนะคะ แปลงนี้ก็ยาว ยาวเท่ากันกับทุกแปลงนั่นแหละนะคะ ยาวเท่ากัน 23 เมตรเท่ากันเนาะค่ะ ทุกแปลง 23 ความกว้างกับเมตร 20 นะคะ แต่ละแปลงเนาะ เป็นการปลูกที่คุ้มค่ามากนะคะ ผักแป้น ตอนแม่เพ็ญปลูกก็เฮ็ดคลิปไว้นะคะ เฮ็ดคลิปไว้ ตอนที่สองก็มาตัดไป ตอนแรก รอบแรกตัดไปแล้ว ตัดไปหมดแล้วนะคะ กะป่งขึ้นมางามเช่นเดิม นี่ก็คือเป็นการตัดรอบที่สองนะคะ แม่เพ็ญก็สิมัดเป็นกิโลส่งตลาดค่ะ มัดเป็นกิโลส่งตลาดนะคะ นี่รอบนี้เขาก็ขึ้นมา ก็บ่น่าจะนานถึงประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ 2 อาทิตย์ถึง 20 วันเราก็ได้ตัดอีกแล้วนะคะ ก็จะตัดอยู่ตลอดปีนะคะ ตัดแล้วก็ให้ปุ๋ยแล้วก็โยงให้เขาดูแลวัชพืชนะคะ ดูแลวัชพืชให้เขาบ่ให้หญ้าหรือว่าวัชพืชต่างๆ เขามาแย่งอาหารมาบังแสงแดดเนาะค่ะ เราก็จะดูแลเขาอย่างดีนะคะ เป็นการให้ใส่ใจนั่นแหละค่ะ ใส่ใจ แฮงเฮ็ดไปแฮงมีความสุขนะคะ พี่น้อง บอกว่าเมื่อยบ่ เมื่อยแต่คุ้มค่ามากนะคะ คุ้มค่าหนึ่ง เฮาได้กินอาหารที่ปลอดภัยทุกอย่างที่เฮาปลูกเนาะค่ะ เฮาได้กินอาหารที่ปลอดภัย แล้วอีกอย่างหนึ่ง อาหารที่เฮาเอาออกไปสู่มือคนอื่น เป็นอาหารที่บริสุทธิ์ เป็นอาหารที่สะอาด ปราศจากสารเคมี ปราศจากการปนเปื้อนจากสิ่งสารเคมีต่างๆนะคะ แม่เพ็ญภูมิใจแฮงตรงนี้มากมายมหาศาลกว่าเฮาไปเฮ็ดบุญ เบิดเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ แล้วบ่มีคุณค่าต่อชีวิต สิ่งน้อยๆ สิ่งเล็กๆ ที่แม่เพ็ญเฮ็ดออกไปให้คนได้กินนี่ ถือว่าแม่เพ็ญได้ไปซอยเหลือชีวิตของเขาให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขขึ้น บ่ได้เอาของที่ปนเปื้อนไปให้เขากิน ก็ถือว่าแม่เพ็ญได้ทำบุญนะคะ ได้ทำบุญมหาศาลต่อชีวิตคนอื่นนะคะ เราจะให้ทุกชีวิต อยู่ในนี่ก็มีสรรพสิ่งทุกอย่าง แม่เพ็ญเลี้ยงแมลงหางหนีบนะคะ เพื่อที่จะเอามาวางปล่อยในแปลงผักของเฮาเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้เขาได้กินหนอนนะคะ เขาจะได้กินหนอน กินแมลง เขาจะดูแลบำบัดจัดการของเขาเองนะคะ นี่แม่เพ็ญก็จะเฮ็ดประมาณนั้นนะคะ เขาจะเกื้อกูลกันเอง ทุกสรรพสิ่ง เขาจะดูแลกันเองนะคะ จั่งจุลินทรีย์มาพ้อดินดี จุลินทรีย์ก็ขยายตัวให้อาหารของพืชเฮา ให้พืชเฮาได้กินเจริญเติบโตมหาศาลนะคะ บ่ได้เสียค่าปุ๋ยจักบาทค่ะพี่น้อง ไปตัดหญ้าปลูกหญ้าปลูกอ้อยมาเฮ็ดปุ๋ยนะคะ บอกว่าเมื่อยบ่ เมื่อย แต่บ่เมื่อยท่อเฮาไปเฮ็ดงานเมื่อยๆ แล้วก็เอาเก็บเงินไปซื้อของเขามานะคะ แล้วก็ซื้อบ่จบบ่สิ้นนะคะ ซื้อปีนี้ก็ต้องซื้ออีกปีหน้า ซื้อรอบนี้ก็ต้องซื้ออีกรอบหน้า นี่คือเป็นการที่ว่าหาเงินไปส่งนายทุนนะคะ ที่นี่เฮาบ่ต้องเฮ็ดแบบนั้น มาเฮ็ดปุ๋ยเอง มาปรุงดินเองนะคะ เริ่มจากเล็กๆ ไปหาใหญ่ๆ เริ่มจากน้อยไปหามากนะคะ หรือเริ่มจากครัวเรือนกินให้เจ้าของได้กินดีๆ ก่อนนะคะ สามารถเฮ็ดได้ทุกคนค่ะ เกษตรอินทรีย์เฮ็ดง่าย ถ้าเข้าใจแล้วก็เฮ็ดบ่ยากนะคะ เฮ็ดบ่ยาก ถ้าเฮาเข้าใจว่าเฮาต้องเริ่มต้นที่ตรงใดนะคะ ฝากคลิปแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ฝากไปถึงอ้อมอกอ้อมใจทุกทุกคนทุกๆ ท่านนะคะ มาชมคลิปให้แม่เพ็ญนะคะ เพื่อนๆ ทุกคน แม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะคะ แล้วก็มาเบิ่งคลิปให้แม่เพ็ญนะคะ แม่เพ็ญจะนำแต่สิ่งดีๆ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนะคะ ว่าแม่เพ็ญเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ประสบผลสำเร็จบ่ ผลสำเร็จมหาศาลนะคะ ผลสำเร็จมหาศาลมากมายนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่กับแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ พ้อกันใหม่ แม่เพ็ญก็สิมาให้เบิ่งในฟาร์มในแปลงแต่ละพืชแต่ละตัวนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ